อ่า ผมจะมาสอนวิธีการยิงไกลนะ ยิงไกลแบบไม่ใช่ power shot นะ เป็นการผ่านบอล มันจะทำอย่างนี้ ยกตัวอย่าง กระดกมา กดยิง ประมาณนี้ มันจะไม่ใช่ power shot แบบนี้นะ นี่ power shot เป็นอย่างนี้ มันจะช้า แต่ว่ามันจะเข้ากรอบง่ายกว่า การยิงแบบที่ผมยิงเมื่อกี้นะ การยิงอย่างนี้เนี่ย เราต้องเล็งให้ตรงก่อน เนี่ย มันจะเป็นอย่างนี้ มันจะไม่ได้เข้าทุกลูกนะ เนี่ย เห็นไหม ถ้าเล็งไม่ตรงมันจะเป็นอย่างนี้ วิธีทำให้การยิงแบบนี้ได้ผลดีนะ ให้ใช้ท่ากระดกบอล เนี่ย กระดกนี้ กระดกนี้ เนี่ย อย่างนี้นะ อ่า แล้วเราก็เล็งให้ตรง กระดกบอลเต็มหลอด กระดกบอลเต็มหลอด เนี่ย มันจะเป็นอย่างนี้ มันต้องฝึกหน่อยนะ เราต้องฝึกกะระยะ ระยะที่ยิงแล้วจะเข้าจะอยู่ประมาณ ระยะมันจะอยู่ประมาณแถวเนี้ย แถวนี้ ตั้งแต่แถวนี้เป็นต้นไปเนี่ย ถ้าไกลกว่านี้ มันเข้ายาก เนี่ย มันจะวางผลประมาณระยะแบบแบบนี้แหละ เตะมุมก็เหมือนกัน มันใช้ลักษณะเดียวกันเลย เนี่ย เห็นไหม ไอตอนเตะมุม ตัวมันจะอยู่ระยะประมาณนี้ เนี่ย ให้เราแตะมาที่ตัวแถวแถวที่อยู่ตรงนี้นะ หรือว่าจะตอนหม่งก็ทำได้นะ มันจะแรงเหมือนกัน พอแตะมาปุ๊บ ให้เรากดไปทาง ทางประตูอะ ทำไงก็ได้ให้มันตรงอะ พอมันตรงปุ๊บ เราก็กดผ่านบอล มามันจะอย่างเงี้ย แต่ว่าก็เล็งให้ตรง เล็งตรงมันก็จะเป็นอย่างที่ผมยิง ยิงไปแล้วลงคลิปไปนะ ก็เข้าไปหลายลูกแล้วนะ มิโตมะก็ทำได้ ทำได้ทุกตัวแหละ กระดกบอล เนี่ยแบบเนี้ย แต่เราก็ต้องหาโอกาสยิงแบบเนี้ย มันก็ยากอยู่นะ ว่าจะมีคนปล่อย คนปล่อยให้เราได้โอกาสหน้ากรอบแบบเนี้ย เนี่ย เนี่ยเห็นไหม กระดก เราก็วิ่งเฉียงไปก็ได้ อย่างตัวนี้ถนัด ถนัดเท้าขวา เราก็ สมมุติว่าเราวิ่งเฉียงมา กระดกบอล เล็ง ยิง ถ้าแบบเนี้ย ต้องเอียงเข้ามาอีกนิดนึง กระดกบอล เนี่ยเห็นไหม เท้าซ้ายก็ได้ เตะมุมอะไรก็เหมือนกันนะ เตะมุมก็ทำเหมือนกันกระดกบอล เนี่ย เราเอียงนิดหน่อยนิดหน่อย แต่ให้ฝึกก่อนนะ แต่ถ้าลงแรงก็ถ้าอยากจะยิงแบบนี้ก็ ยิงนำเขาให้ได้ก่อนค่อยมาเล่นแบบนี้ไม่งั้น หัวร้อนเปล่าๆ เนี่ยแบบเนี้ย โอเคนะครับก็ประมาณนี้